มื้อนี้เขาก็จะมาทำเต็มเป้นะทุกคนหรือว่าเทมเปนั่นเอง จะบอกว่าทำง่ายมากทำครั้งแรกคือเป็นเลยอะขั้นตอนแรกเขาก็จะเอาถั่วไปล้างน้ำก่อนนะทุกคน จะใช้ถั่วแดงถั่วดำถั่วเหลืองก็ได้ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้จักสองหาสามวันก็ได้นะทุกคน พอครบสองสามวันแล้วก็นำมาล้างน้ำให้มันสะอาดแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วเราก็จะมาต้มกันเลย จะต้มหนึ่งน้ำหรือว่าต้มสองน้ำก็ได้นะ ถ้ามันเป็นฟองๆก็ตักอันที่มันเป็นฟองๆออก แล้วก็มาหิ้นน้ำต้มน้ำที่สองต้มจนมันฟด พอมันฟดแล้วก็จับเวลาไปอีกเซาห้าหาสามสิบนาที จากนั้นก็ปรุงลงแล้วก็ตักออกมาผึ่งลมให้มันแห้งๆเย็นๆเลยนะทุกคน และนี่ก็คือเชื้อเต็มเปของเฮา อันนี้เฮาทำไปแล้วนะครั้งหนึ่งมันก็เลยเหลือครึ่งหนึ่งวิธีทำก็ง่ายๆเลยแค่เทเชื้อเต็มเป้ลงไปในถั่วเหลือง
วิ
จากนั้นก็คนๆให้มันเข้ากัน วันนี้เฮาใช้ถั่วแค่ครึ่งกิโลนะทุกคน เสร็จแล้วก็มาให้ใส่ถุงกันเลย ให้แล้วแล้วก็รูดซิปไว้ไม่ให้อากาศเข้า จากนั้นก็มาเน้นๆให้มันเท่ากันเนาะ แล้วก็ไปวางไว้ปะไว้อีกสองมื้อ สองมื้อผ่านไปเต็มเป้ของเฮาเชื้อมันก็เดินได้เต็มที่แล้วพร้อมรับประ